In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย สำหรับในครั้งนี้ผมก็จะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลาย ในประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง ซึ่งที่ เกิดขึ้นกับพวกเราโดยทั่วไป บ่อยครั้ง แล้วก็ แต่ละ ผู้คนที่ได้ ประสบกับสิ่งเหล่านี้บางคนก็ทำใจได้บางคนก็ทำใจไม่ได้ เรื่องนั้นก็คือเรื่องบาละ หรือการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งที่เป็นฟิตนะห์ หรือเป็นวิกฤต ที่เราได้ประสบกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิกฤตทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องยางพารา เรื่องจำนำข้าวร้อยแปดพันเก้า ที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ที่มีผลกระทบถึง สังคมทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม ตอนนี้ในเรื่องของการแก้ไขเราก็ต้องดิ้นรนและแก้ไขกันไปเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม และเพื่อให้เกิดความทั่วถึงในทรัพยากรที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานให้มาแก่บุคคลที่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับ ตรงนี้แหละครับอิสลามได้ให้ความสำคัญตรงที่ว่า ในเมื่อว่ามันเป็นทรัพยากรที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานให้มาแล้วเนี่ย ได้แบ่งสรรปันส่วนกันอย่างไร ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับนั้นได้รับกันทั่วถึงหรือไม่ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ ฉะนั้นผมก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายประการหนึ่งก่อนว่า ในเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธา ในแนวมองของอัลอิสลาม กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นถือว่าเป็นอะไร ในหลักการอิสลามนั้นถือว่าเป็นการทดสอบจากพระผู้เป็นเจ้า การทดสอบจากพระผู้เป็นเจ้านี้แน่นอนเหลือเกินมีหลายประการ แล้วก็ที่เกิดขึ้น โดยที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะปกป้องได้ ก็มี และเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ที่ก่อกรรมทำเข็นเอาไว้ก็มากมาย ที่มาปรากฏที่ปรากฏอยู่ใน องค์การของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ว่า อาฮาซิบันนาสุอายุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์นั้นเขาคิดหรือว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะ จะได้ถูกทอดทิ้ง ให้เพียงแต่กล่าวว่าเราได้ศรัทธาแล้ว ทั้งๆที่พวกเขายังไม่ได้ถูกทดสอบ ฉะนั้นจากอายะอัลกุรอานอายะนี้สรุปง่ายๆว่า มนุษย์ทุกคน ไม่ใช่อัลลอฮ์สร้างมาให้กล่าวที่เขาศรัทธาและกล่าวในเพียงว่าเราศรัทธาแล้วเราศรัทธาแล้วโดยที่ไม่ถูกทดสอบ ฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำใจประการที่หนึ่ง ทำใจว่าการทดสอบอันนี้มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบอุทกภัยก็ดีวาตภัยก็ดี แม้กระทั่งอัคคีภัยที่บ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วก็ บ้านต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นจากอีกที่หนึ่งเรียกว่าที่เราเรียกกันว่าไฟป่า ต่างเหล่านี้นะครับมันมีทั้งที่ป้องกันได้และทั้งที่มนุษย์ได้ก่อขึ้น ก็มากมายก็ถือเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำใจเลยประการที่หนึ่งนะครับ ทำใจก็คือเราจะต้องยอมรับในการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเราถ้าหากว่ามีการยอมรับอย่างนี้ มันก็มีสติ ในการที่จะ นั่งคิด ว่าจะแก้ไขกันอย่างไร แต่ถ้าหากเราไม่ยอมรับว่ามันเป็นการทดสอบของอัลลอฮ์ ว่าคนนั้นทำคนนี้ทำก็มันจะต้อง น้ำท่วมก็ต้องโทษคนนั้นกลุ่มนู้นไอ้นู้นโทษกลุ่มนี้มากมายเลยอยู่มัวทะเลาะกันไม่มีสติในการที่จะแก้ไข ถ้าเราบอกเป็นการทดสอบของอัลลอฮ์อ๋อเรื่องนี้ เรา แก้ไขได้ไหม ถ้าแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องยอมรับ เช่นอย่างกับพายุจะมาฝนจะมา ดีเปรสชันอะไรต่างๆที่มาเนี่ยมากมายลูกนั้นลูกนี้ชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปยับยั้งได้ ไอ้อย่างนี้เราก็ทำใจใจเราก็จะได้สงบไป แล้วก็มีเวลาในการที่จะแก้ไขไม่งั้นก็โวยวายกันมาทำไมลูกแล้วลูกเล่ามาท่วมบ้านท่วมช่องหมดแล้วเราก็ตีโพยตีพายไว้ถามว่านั่นไม่ใช่ลักษณะของคนที่ จะต้องแก้ไขแต่เป็นลักษณะของคนวิกลจริตไป ครับ แล้วที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเนี่ยทำยังไง พระองค์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนี้วะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอิวะนักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุซิวัสซะมะรอติวะบัชชิริศศอบิรีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าและแน่นอน เราได้ทดสอบพวกเจ้า เพื่อให้เกิด ด้วยกับสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัว ให้เกิดความกลัว เห็นไหมครับพอมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรากลัวมากเลย พายุลูกนี้จะมา ชื่อนั้นชื่อนี้ เราก็กลัวให้เกิดความหวาดกลัว วัลยูไอเมื่อมาแล้วสิ่งต่างต่างๆเหล่านั้นก็ทำให้เราไม่มีเวลาที่จะทำมาหากินเราเกิดความหิวโหย วะนักซิมมินัลอัมวาลแล้วก็ทรัพย์สมบัติเนี่ยมีการลดน้อยถอยลงไป ไอ้นู่นก็สูญเสีย ทรัพย์นั่นที่เรามีอยู่ในบ้านในช่องบ้านก็พังก็สูญเสียกันไป วัลอัมฟุซีและก็เสียชีวิต มีการเสียชีวิตแต่ละครั้งนั้นก็ เท่านั้นคนเท่านี้คนก็มีกันได้ได้ฟังได้ได้ยินกันอยู่เป็นประจำวัสมารอติแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็เสียหาย สรุปแล้วว่าอัลลอฮ์ทดสอบให้เกิดความกลัวความหิว ทรัพย์สมบัติลดน้อยถอยลงไปมีการเสียชีวิตพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยไม่ได้เท่าที่ควรต้องจมน้ำจมท่าอะไรต่างๆไปเนี่ย ตอนนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยถามว่าเราจะป้องกันอย่างไร ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราป้องกันไม่ได้มาแล้ว อัลลอฮ์จึงได้กล่าวไว้ก่อนว่าโอบาชิริซอบิรีนจงแจ้งข่าวดีกับผู้ที่อดทน นี่แหละครับเป็นจุด ของอัลอิสลามที่ให้เราได้มีความสงบสุขได้ในทุกกาลเวลา เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราเป็นผู้ที่กระทำเองหรือไม่ถ้าเราเป็นผู้ที่เรากระทำด้วยน้ำมือของพวกเราที่ทำเลวทำไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขในตัวของเราแต่ถ้าสิ่งนั้นเราปกป้องไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมันเป็นการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจ ฉะนั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับแน่นอนเหลือเกิน เราก็จะต้องมีความอดทน ความอดทนของคนเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย อดทนนี้ผมก็อยากจะขอฝากว่าหนึ่ง เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาอย่างไง อดทนศึกษาให้เข้าใจก่อน ไม่ใช่อดทนนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ใช่ เรามีความอดทนอดทนแล้วก็ศึกษาหา ข้อเท็จจริงว่าไอ้ที่มาเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าหากว่า สิ่งที่มาเนี่ยเนื่องจากเป็นการ ตัดต้นหมากรากไม้หมดป่าไม้ไม่มีมันจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เราก็จะได้แก้ตรงเรื่องปลูกป่าหรือว่า กำชับผู้ที่ทำลาย ป่าหรือว่าตัดต้นหมากรากไม้นี่จะต้อง ปรามกันอย่างให้เต็มที่นี่เราก็จะได้ช่วยแก้ไขเรามีสติในการที่จะแก้ไขปัญหา นะครับ แล้วการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะครับแน่นอนเหลือเกิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวว่าอัลลซีนะอิซาอซอบัตฮุมมุซีบะฮ์กอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บรรดาผู้ที่ความทุกข์ยากได้ประสบแก่พวกเขา นี่อย่างที่พวกเราเนี่ยความทุกข์ยากเกิดขึ้นอย่างมากมาย นะครับไม่เรื่องว่าจะเรื่องของชีวิตไม่ว่าจะเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติต่างๆ แล้วก็ก็ลูพวกเหล่านั้นคือผู้ที่ประสบปัญหาเนี่ย อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แน่นอนเราเนี่ย เป็นสิทธิของอัลลอฮ์และเราเนี่ยเป็นผู้ที่กลับไปยังพระองค์ นี่ถ้าเราได้กล่าวอย่างนี้เราก็ได้ยอมรับอย่างนี้นะครับ ปัญหาต่างๆในตัวเรามันก็จะหมดไปเราก็เป็นคนที่มั่นคงและสามารถที่จะใช้สติปัญญาแก้ไขสิ่งต่างเหล่านั้นตามที่เราได้ศึกษากันมาได้นะครับ ฉะนั้นการที่เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรากล่าวอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับว่าอะไรที่มาประสบกับเราที่เสียหายไม่ใช่หมายถึงว่าเสียชีวิตคนเสียชีวิตแต่เพียงอย่างเดียวเรากล่าวอินนาลิลลาฮิคืออะไรที่สูญหายไปน้ำมาพัด รถของเราไปสองคันสามคันอะไรก็แล้วแต่หรือวัวควายของเราที่ผูกไว้จมน้ำตายไปเราก็อินนาลิลลาฮิได้นะครับอันนี้เรื่องกับทรัพย์สมบัติ ฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็อยากจะได้นำเรียนกันว่าถ้าอะไรที่เกิดขึ้นในหนึ่งเราต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นมันเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองก็ต้องมีความอดทนดังที่อัลกุรอานได้บอก แต่นี้สามเราก็ต้องมีการแก้ไข แก้ไขยังไง แก้ไขนี่ก็คือแก้ไขในสองส่วน ถ้าสิ่งนั้น มันเป็นเหตุสาเหตุของมันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ที่ทำในสิ่งที่เลวร้ายไว้ แล้วก็มาแก้ไขที่มนุษย์ ว่าอย่าได้ทำในสิ่งที่ไม่ดีงามอย่าได้ไปทำลาย ต้นหมากรากไม้อย่าได้ไปทำลายป่า เราก็มาแก้ในสิ่งที่มนุษย์ทำคือมาแก้ในตัวมนุษย์ แต่ถ้าสิ่งนั้นเราไม่สามารถที่จะบังคับได้ว่าให้มีหรือไม่ให้มีคือมันเป็นการทดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็มาแก้ ที่จิตใจของเราให้ยอมรับในสิ่งนั้น ไม่ใช่จะปล่อยไปแก้ตรงนี้คือแก้สองประเด็นก็คือแก้ที่จิตใจเรายอมรับแล้วก็สิ่งที่มันสูญหายไปเราก็แก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น แก้ไขเช่นเราจะทำเขื่อนหรือไม่ทำเขื่อนเราจะทำให้น้ำมันไหลไปทางไหน อันนี้ เราก็สามารถที่จะทำได้ก็ในรูปแบบที่เขาเรียก การจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำ อัลลอฮ์ให้มาแล้ว อัลลอฮ์ให้มามากมายแต่เราจะจัดการอย่างไรที่จะให้มันได้เกิดความ พอดีกับการที่เราต้องการหรือให้เกิดประโยชน์อันนี้เราก็ต้องแก้ตรงนั้นแต่ไม่ได้แก้ไม่ให้มา เราแก้ไม่ได้ นะครับฝนฟ้าที่มานั้นเราจะไปแก้ว่าไม่ให้มาเราแก้ไม่ได้ ในเมื่อเราแก้ไม่ได้ในเมื่อมาแล้วเนี่ยเราจะแก้ยังไงที่จะให้เขาไปทางไหนที่จะกั้นตรงไหนที่จะกั้นเขื่อนกั้นทดตรงไหนอันนี้เรามาแก้กันตรงนี้นะครับ และข้อสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องช่วยเหลือให้ความร่วมมือกัน เพราะการช่วยเหลือให้ความร่วมมือกันในทางที่ดี นี่เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ ที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่า วะตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน และพวกเจ้าจงให้ความร่วมมือกันในทางที่ดีและเกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และพวกเจ้าจงอย่าให้ความร่วมมือกันในทางที่เป็นบาปและเกิดการเป็นศัตรูกัน ฉะนั้น เราให้ความร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขหรือว่าพัฒนาเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าหรือให้เกิดความสงบสุขเป็นหน้าที่ของทุกคน เพราะเราจะต้องเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้ซึ่งกันและกัน เพราะว่าการร่วมมือกันก็คือการทำประโยชน์ให้ซึ่งกันและกัน เรามีชุมชนอยู่ร้อยคนในร้อยคนให้ความร่วมมือกันมันก็เท่ากับคนหนึ่งนั้นก็ให้ทำประโยชน์ให้กับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งให้ประโยชน์ให้อีกคนหนึ่งสรุปแล้วในร้อยคนที่ทำประโยชน์ให้ซึ่งกันและกันทั่วถึงกันทั้งหมด ช่วยเหลือกันทั้งหมด แต่ถ้าหากคนร้อยคนต้องให้คนไปทำยี่สิบคน ให้คนทำยี่สิบคนนั้นอีกแปดสิบคนนั้น เขาเรียกว่านอกจากไม่ช่วยแล้วยังเป็นตัวถ่วงทำลายเขาอีกเขายี่สิบคนนั้นเขาจะทำเพื่อที่จะได้รองรับเราอีกแปดสิบคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันหนักเกินไปกว่าการที่เขาจะรับผิดชอบ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายเหมือนกับเราอยู่รวมกันเป็นชุมชน ในเราจะเป็นชุมชนของมัสยิดจะเป็นชุมชนของ ชมรมหรือหมู่บ้านหรือว่าสมาคมอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเรื่องอะไรทั้งหมดมอบให้หัวหน้าอย่างเดียวในการปฏิบัติมอบหัวหน้าอย่างเดียวในการบริหารเหมือนอย่างกับ ในองค์กรของเราบางองค์กรเนี่ยบอกเรื่องอะไร เรื่องนี้เป็นไงก็แล้วแต่อิหมัมเรื่องนี้เป็นไงก็แล้วแต่อิหมัมก็จะทำ ปล่อยให้อิหมัมทำจนกระทั่งในเรื่องคุณงามความดีเรื่องนี้อิหมัมทำแล้วเรา ตามเรื่องนี้อิหมัมทำแล้วก็เราจะได้ภาคผลและบุญไปด้วย คือแนวคิดอย่างนี้นะครับมันมันไม่ใช่ถ้าแนวคิดอย่างนี้ทำอิหม่ามทำคนหนึ่งพ่วงคนได้เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ถามว่าในปัจจุบันเนี้ยเราอยู่กันในโลกเนี้ย คนหนึ่งสามารถจะแบกคนได้กี่คน สามารถจะแบกคนได้อีกคนแค่สองคนเราก็แบกไม่ไหวแล้ว แต่ว่าคนทั้งหมู่เก็บถ้าอิหมัมแบกคนเดียว อิหมัมทำดีไปอยู่คนเดียวอิหมัมละหมาดญะนาซะห์อิหมัมละหมาดห้าเวลาอยู่คนเดียว แต่ว่ามะมูมไม่ออกมาละหมาดมะมูมไม่มาร่วมมือในเรื่องของการละหมาดด้วยถามว่าอิหมัมจะแบกทั้งหมดที่เหลือกันนั่นหรือ แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่ทุกอิหมัมจะแบกคนนี้ตั้งร้อยตั้งพัน ฉะนั้นอยากจะได้รณรงค์ตรงนี้นะครับว่า เราจะต้องเป็นคนที่รู้ว่า เราจะร่วมมือกันนี้ เราจะร่วมมือกันอย่างไรใครมีความสามารถเรื่องอะไรบ้างเราก็มาคุยกันคนหนึ่งมีความสามารถในเรื่องช่างคนมีความสามารถในเรื่องของเรื่องนั้นเรื่องนี้ในท้องที่ของเราอย่าลืมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ได้ให้มาเนี่ย ให้มานี่ถ้าเราจะมารวมตัวพิจารณากันแล้วเนี่ยมันก็พอต่อการที่จะใช้บุคลากรทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ถามว่าในบ้านเราเนี่ยมีคนที่เรียนรู้เรื่องศาสนาไหมมีทุกหมู่เก็บมีมีคนที่เรียนรู้ในเรื่องของวิชาสามัญไหมมีมีคนเรียนรู้เรื่องนั้นไหมเรื่องนี้ไหมเนี่ยผมเชื่อว่าเกือบครบทุกเรื่องที่เราจะมาร่วมมือกันและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แต่เวลานี้มันขาดอย่างเดียว ขาดตรงที่ว่าเราไม่สามารถประสานคนที่มีความรู้ในแขนงต่างๆในพื้นที่ของเราได้ จะด้วยเหตุอันใดนั้นก็วัลลอฮุอาลัม นะครับบางพื้นที่เนี่ยมีมีครบทุกอย่าง คนที่ไปศึกษา แต่ไม่ได้มารวมกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมต่างคนก็ต่างทำต่างคนก็ต่างไปต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ลักษณะเช่นนี้เราก็ไม่สามารถจะรวมได้ผมจึงขอฝากคำพูดง่ายๆอย่างนี้ครับว่า คนเราคนเดียวนั้นไม่สามารถจะรู้ทุกอย่างได้ แต่ถ้าหลายคนมารวมกันแล้วเราสามารถที่จะ ได้ความรู้อะไรได้หลายอย่างสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง นะครับอย่างในบ้านเราเนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกวันนี้คนที่ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิศวะคนไปเรียนกฎหมายคนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ มากมาย เป็นสิบสิบแขนงเป็นสิบแผนก แต่ว่าเรายังขาดในการที่เราจะมารวมตัวและเอาประโยชน์จากทุกๆแขนงนั้นเอามาเป็นประโยชน์กลางส่วนรวมให้ทุกคนได้รับประโยชน์มันเหมือนกัน ผมว่าน่าที่จะมองกันตรงนี้นะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็คงจะขอฝากเรื่องเก่าแล้วกันนะครับว่าเราเป็นผู้ที่จะต้องถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราจะต้องเป็นคนที่ ทำใจให้ได้และก็เป็นคนที่รู้จักอดทนแล้วก็แก้ไขและก็ร่วมมือกันและมันก็จะเกิดประโยชน์ได้เราจะสามารถจะก้าวเดินได้ท่ามกลางวิกฤตต่างๆได้นะครับไม่ว่าวิกฤตทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตาม เพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งจะฝากในช่วงสุดท้ายนี้นะครับว่า เราอยู่นี่ไม่ใช่ว่าพระองค์ได้ทรงทดสอบเราในเรื่องเลวอย่างเดียวในเรื่องดีพระองค์ก็ทดสอบเรานะครับ วะนะบลูกุมบิชชัรริวัลค็อยริฟิตนะห์ แน่นอนเราได้ทำให้เกิดฟิตนะห์ นะครับเป็นวิกฤตเป็นการทดสอบพวกเจ้าทั้งเรื่องเลวและก็เรื่องดี ทั้งเรื่องเลวก็เป็นที่ทราบกันอะไรที่ทำให้สูญเสียทำให้ต่างๆนี่เราก็มองว่าเป็นเรื่องไม่ดีและเรื่องดีเนี่ยเราให้กับเราเรื่องดีเนี่ยเหมือนทดสอบทดสอบว่าเราจะรักษาความดีอย่างนี้ต่อไปอย่างไร เช่นอัลลอฮ์ให้เกิดความร่ำรวยในหนทางที่ถูกต้องนี่แหละครับว่าเราลืมพระองค์หรือไม่ พอร่ำรวยแล้วลืมพระองค์หรือไม่เรามีลูกเต้าดีๆและหนสุดท้ายแล้วเราจะดูแลลูกเต้าให้ดีต่อไปอย่างไรนี่ก็คือทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่เลวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบพวกเราให้เกิดฟิตนะห์เขาเรียกว่าเป็นวิกฤตกับตัวเรา คนที่มีเรื่องดีๆเรื่องอะไรได้มาเนี่ยก็เป็นวิกฤตได้นะครับบางคนอัลลอฮ์ให้เกิดความร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเอาโอ้ร่ำรวยเป็นวิกฤตได้ว่าไม่รู้จะอยู่กันยังไงลำบากเหลือเกินจะต้องหาคนมาคุ้มกันหาคนมาดูแลเรื่องนั้นเรื่องนี้นอนก็ไม่หลับกลัวคนจะปล้นจะจี้นี่ก็เรื่องนะเรื่องดีที่ให้เกิดความร่ำรวยทางที่ถูกต้อง แต่แล้วอัลลอฮ์ทดสอบว่าเราจะลืมพระองค์หรือไม่เราจะเป็นผู้ที่มอบหมายอย่างพระองค์หรือไม่นี่แหละครับก็จึงขอฝากกับท่านทั้งหลายในวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้ พบกันในช่วงต่อๆไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.